ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงาน SCG เขาวงนะครับ ส่วนบ้านพัก ที่เห็นนี้เป็นประตูยืดสูงเมตร 20ก็ คุมด้วยรีโมทนะครับ สั่งการมอเตอร์ ตอนนี้ระยะถนนเนี่ยอยู่ที่ 4 เมตร พับเก็บอยู่ประมาณเมตร 20รวมก็จะเป็น 5 เมตรกว่าๆก็ลักษณะก็จะ วิ่งไปจนสุด หรือเราจะหยุด แล้วสั่งเปิดต่อ กลับทิศทางได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้สุดเพื่อจะกลับ หยุดตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ที่เราสะดวก ก็ ถ้าเราไม่กดควบคุมเขาเนี่ยเขาก็จะเบรกเองทั้งตอนเปิดแล้วก็ตอนปิด อันนี้จะปิดทั้งสองด้านเลยนะครับ อันนี้ก็จะเปิดเพื่อให้รถเข้า สังเกตว่าจะ พับเนี่ยจาก 6 เมตรเนี่ยจะใช้พื้นที่เก็บแค่ อยู่ประมาณเมตรนิดๆ
โดน งานผมก็ผมจับ ว่าหน้าทะเบียนแล้ว